ก็ hello ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเรนเองและในวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อ สิบ เรื่องที่คุณไม่ต้องรู้ก็ได้เกี่ยวกับ Zenless Zone Zero ก่อนจะเข้าเนื้อหากันจริงๆเนี่ยผมขออธิบายก่อนนะครับผมว่าเนื้อหาในคลิปที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ตัวผมเองเนี่ยได้ไปหาไปเจอมาในตัวเกมจริงๆนะครับผมซึ่งในบางข้อมูลเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆหรือว่าในบางข้อมูลเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อมูลใหญ่ๆที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะสังเกตหรือว่ารู้กันอยู่แล้วก็เป็นได้นะครับผมแต่ก็ตามที่จั่วหัวข้อคลิปไว้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เนาะ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นที่เติมอินเตอร์น็อตหรือก็คือเติมรายเดือนของเกมนี้เนี่ยคุณเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับผมว่าตรงหน้าอินเตอร์น็อตรายเดือนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยไปตามเดือนนั้นๆเนาะถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเดือนก่อนเนี่ยน่าจะเป็นสีเขียวนะครับผมแล้วก็เป็นอีกรูปหนึ่งด้วยเนาะเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยผมยังไม่มี footage จริงๆนะครับผมต้องขออภัยด้วยเนาะ ถ้าใครเล่นเกมนี้มาจนถึงเลเวลประมาณ สามสิบสี่สิบ แล้วเนี่ยก็จะได้เจอ quest ประหลาดประหลาด quest หนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับ เอ็น พี ซี สองตัวในเกมที่ชื่อว่า Nolan แล้วก็ Prayor นะครับผมถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยเนาะผมเองก็ยังไม่ได้เล่น quest นี้หรอกนะครับผมแต่ว่าเนื้อหาใน quest เนี่ยมันดูเหมือนจะเกี่ยวกับการที่ เอ็น พี ซี สองตัวนี้เนี่ยพยายามเลียนแบบ เอ็น พี ซี ในเกมอีกทีหนึ่งนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครทำ quest นี้มาแล้วเนี่ยก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ผมฟังกันได้นะครับผม ผมเชื่อเลยนะครับผมว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเล่นเกม ซี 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 หรือว่าได้ดู trailer ของมันแล้วเนี่ยก็น่าจะเดาออกนะครับผมว่าเมืองเริ่มต้นที่เราได้อยู่เนี่ยใน map เริ่มต้นที่เราได้เล่นเนี่ยน่าจะมีแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากญี่ปุ่นนะครับผมแต่ผมไม่ได้โฟกัสที่ map นะครับผมผมขอโฟกัสที่ยานพาหนะก่อนกันละกันเนาะดูอย่างมอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ยโดยรูปร่างเนี่ยสำหรับผมก็ถือว่าเลี่ยงลิขสิทธิ์ได้นั่นแหละครับผมแต่ว่าด้วยรูปทรงและการออกแบบเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของค่าย Honda เลยนะครับผมหรืออย่างรถของสองพี่น้องที่เป็นตัวละครหลักเนี่ยถึงจะเป็นรถตู้แต่ว่าก็โหลดเตี้ยซะดูเท่เลยนะครับผมถัดมาอีกไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมก็จะเห็นรถเก๋งสีขาวจอดไว้เนาะดูจากรูปร่างโดยรวมเนี่ยขอเดาว่าเป็น Mitsubishi Evo หกก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันดูคล้ายที่สุดแล้วเนาะ ย้ายจากสไตล์การออกแบบ map มาดูที่ความสัมพันธ์ของตัวละครกันดีกว่านะครับผมไม่ว่าเราจะคุยกับตัวละครใดๆก็ตามเนี่ยถ้าเราสังเกตในแชทช่วงแรกๆเนี่ยเราจะสุภาพกับตัวละครนั้นๆเป็นพิเศษนะครับผมแต่ว่าพอคุยกันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราก็จะเรียกชื่อตัวละครนั้นออกมาตรงๆหรือว่าเรียกกันแบบเล่นๆได้ด้วยนะครับผมซึ่งก็ make sense เนาะเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยเมื่อเรารู้จักกับใครไปนานๆเนี่ยเราก็อยากจะคุยกับคนคนนั้นแบบสนิทสนมมากขึ้นใช่ไหมล่ะครับผมพอมาอยู่ในเกมนี้เนี่ยก็จะสังเกตได้เลยนะครับผมว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยเริ่มเรียกชื่อซูหยวนออกมาตรงๆแล้วนะครับผมทั้งที่ตอนแรกๆเนี่ยเรียกว่าเจ้าหน้าที่ซูหยวนเลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่เกรงใจกันมากๆเลยเนาะ ต่อเนื่องจากหัวข้อที่แล้วตอนที่เราชวนซูหยวนมาดูหนังเนี่ยเมื่อออกมาจากโรงหนังแล้วเนี่ยซูหยวนก็จะบ่นอุบเลยนะครับผมว่าทำไมตัวละครชายหญิงในหนังเนี่ยถึงได้จับมือกันได้ทั้งๆที่ยังเป็นเยาวชนอยู่แท้ๆนะครับผมซึ่งสำหรับเราๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เอ่อฟังดูแปลกๆหน่อยนะเมื่อเราถามซักไซนางในเรื่องนี้แล้วเนี่ยสรุปเลยคือ นางยังไม่เคยจับมือคนคนไหนที่มีความสัมพันธ์พิเศษเลยนะครับผมถ้าให้ผมเดาเนี่ยนางอาจจะยังไม่เคยมีแฟนซะด้วยซ้ำเนาะและในเนื้อเรื่องตรงส่วนนี้เนี่ยตัวละครหลักของเราเนี่ยก็เลยได้ขอจับมือซูหยวนนะครับผมแต่เนื่องจากสัญชาตญาณในการต่อสู้แล้วก็รูปแบบที่ซูหยวนได้ฝึกมาเนี่ยทำให้นางเผลอบีบมือตัวละครหลักเราแตกเลยทีเดียวนะครับผมก็ไม่ได้กระดูกหักหรอกครับผมแต่ว่าก็เจ็บจนร้องเลยเนาะซึ่ง route ใน quest นี้เนี่ยก็จะมีอยู่สอง route ด้วยกันนะครับผมหนึ่งเลยก็คือเราเนี่ยถูกบีบจนมือเจ็บสองเลยก็คือเราเนี่ยโดนซูหยวนจับทุ่มนะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมว่าจะเล่นจบ route ไหนแต่เอาตรงๆปะจะ route ไหนก็เจ็บตัวอยู่ดีนี่วะ ต่อจากหัวข้อที่แล้วเรายังอยู่ที่ซูหยวนไม่ไปไหนนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่หน้า status พื้นฐานของซูหยวนแล้วเปลี่ยนไปเป็น skill ดูนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้เวลาอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมกว่าจะสังเกตได้นะครับผมเพราะว่าตอนเปิดมาหน้านี้ตอนแรกเนี่ยผมก็ตังหงิดตังหงิดใจอยู่นะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนไปเนาะถ้าท่านผู้ชมยังไม่สังเกตเห็นเนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่ติดอยู่ข้างไหล่และก็เอวของซูหยวนในหน้าพื้นฐานเนี่ยจะหายไปเมื่อเรากดไปที่หน้า skill นะครับผมเพราะว่านางเนี่ยเอามาประกอบเป็นปืนใหญ่แล้วเนาะซึ่งก็จะสังเกตได้จากที่ใส่ accessory ต่างๆของนางที่มันว่างเปล่าแล้วนะครับผมผมจะ slow คลิปให้ดูง่ายๆกันแล้วกันนะครับผม ท่านผู้ชมคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าในเกม Zenless Zone Zero เนี่ยเราสามารถพบเจอตัวละครต่างๆในเกมได้ผ่านการเดิน world ทั่วๆไปเลยนะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขการพบเจอแต่ละตัวละครเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นบางตัวละครเนี่ยก็อาจจะอยู่ในพื้นที่หลักที่เราอยู่นะครับผมแต่ว่าบางตัวละครเนี่ยก็อาจจะไปอยู่ในเมืองหลวงหรือว่าในเขตข้างนอกนะครับผมและเมื่อเราเข้าไปพูดคุยหรือว่าแก้ปัญหาให้ตัวละครตัวนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของเรากับตัวละครตัวนั้นก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมแต่ทั้งหมดนี้มีเงื่อนไขอยู่ที่ว่า ไอ ดี ของเราเนี่ยต้องมีตัวละครตัวนั้นๆก่อนนะครับผมตรงนี้ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัวที่อยากได้สักทีเนาะ เกี่ยวกับ W Engine ของแต่ละตัวละครเนี่ยเมื่อเรานำ W Engine ของตัวละครนั้นๆไปใส่ให้กับเจ้าของเนี่ยมันก็จะปลดล็อกคำอธิบายพิเศษนะครับผมอย่างเช่นของ แอนบี้ที่ว่าแกนหลักของ W Engine ชิ้นนี้เนี่ยถูกปรับแต่งให้มีการสะสมค่าพลังงานเยอะขึ้นเป็นพิเศษนะครับผมหรือว่าของคอรินที่นางเนี่ยดัดแปลง W Engine ของนางด้วยการใส่เลื่อยยนต์ที่มีความเร็วสูงเข้าไปนะครับผมหรือว่าของอันตอนที่ถูกดัดแปลงโดยหัวสว่านที่หมุนด้วยความเร็วสูงนะครับผม สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดถ้าเราลองไป interact กับกระถางต้นไม้ที่อยู่ข้างๆร้านกาแฟเนี่ยเราก็จะได้รับรู้ว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้รดน้ำมันเลยแต่ว่าใช้กาแฟเนี่ยรดแทนจริงๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีหลักฐานมายืนยันหรอกครับผมแต่ว่าถ้าเอากาแฟที่ลูกค้ากินมารดให้บ่อยๆอย่างนี้เนี่ยต้นไม้มันคงไม่ต้องการน้ำแล้วแหละก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมกับ สิบ เรื่องที่คุณไม่ต้องรู้ก็ได้เกี่ยวกับ ซี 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 นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตัวผมด้วยนะครับผมท้ายคลิปนี้ผมไม่มีอะไรพูดมากนะครับผมเจอกันคลิปหน้าบาย